ก็ขอกราบสวัสดีครับที่ไม่ได้มาทำคลิปนานเลยพอดีติดงานแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ2คู่หูเชฟนะครับ เชฟกระทะไหม้นะครับผมวันนี้พวกเราจะมาเฉิดฉายใน Free Fire นะครับว่า เชฟ2คนนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับ มาผมเจอคนแล้ว1คนวิ่งอ้อมไปนะครับ ผมก็ตามมาครับ แล้วก็ไล่ยิง นั่งแอบอยู่บนบันไดนะครับก็เลยยิงแล้วก็ได้ไป1 kill นะครับ ก็ล้ม1อะยังไม่ได้ kill อะ ทีนี้ได้ kill แล้ว แล้วก็พันยานะครับ คู่หูเชฟผมบอกเลยดุเดือดแน่นอนครับ ไม่แพ้ใครแน่นอน คู่หูนี้หาได้ยากครับ คนหนึ่งเน็ตกาก อีกคนหนึ่งก็โทรศัพท์แหลกค้างเป็นบางที สัมผัสหน้าจอไม่ติดเพื่อนผมอะ มาครับ เกมที่2เริ่มละ ผมก็เลยวิ่งอ้อมมาด้านขวานะครับ วิ่งอ้อมมาครับ แล้วก็เจอคนครับ แล้วก็จะทำการยิงแล้วครับ นี่ครับ ได้ไป1ตัวครับ ล้มไป1แล้วก็ซ้ำไปครับ โอเค จังหวะนี้ได้โอกาสแล้วครับ วิ่งมาอีกทางซ้ายครับ มีคนยิงสวนมาครับ จังหวะนี้ผมก็เลยสวนกลับไปครับ ได้อีก1คนนะครับ ล้มไป แล้วก็ผมก็เลยจะเพื่อนซ้ำให้นะครับ เพื่อนซ้ำให้ได้อีก1คิว ก็อันนี้ไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวผมเนี่ยซ้ำอะ ลืมครับ มาพากทีหลังก็เลยลืมหน่อย แล้วก็เกมที่2ผ่านแบบเป็นเกมที่3มานะ เกมนี้คือมาด้วยกัน4คนครับ ผมกับเชฟคู่หูแยกมา ด้านล่างนะครับ คู่หูเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยเห็นไหม บอกแล้วคู่หูนี่มันแสบแน่นอนครับ อีกคนหนึ่งโทรศัพท์แหลก อีกคนหนึ่งเน็ตช้าครับ อยู่ด้วยกันมันไรแน่นอนนะไม่ต้องห่วง ทีนี้ก็วิ่งมาครับจังหวะนี้ ยิงมาแล้วผมโดนรอบยิงครับ แล้วก็กำลังจะตายเพื่อนตั้งไอ้วอลให้ครับ กูไม่ไหวตั้งไอ้เหี้ยแม่งลืม คลิปที่ผมอัดได้ประมาณ2เดือนแล้วคลิปเนี่ย โอเคครับ ไม่ไหวครับ ผมถอยก่อนดีกว่า ยิงขึ้นมาครับ เจอคนอีกแล้ว ยิงคนไปครับ ล้มอีก1ครับ แล้วก็ซ้ำครับ ได้มาอีก1คิว ก็ด้านบนไม่มีครับ วิ่งลงมาด้านล่างอีก ไม่เจอ เจออยู่บนนู้น ยิงไม่ได้ครับ ระยะไม่ถึงครับ ยิงแล้ว โอเค บอกเลยว่าทีมผมไม่ธรรมดาแน่นอน ไปครับ ไปเกมที่4ครับ มาครับ ตัดมาอีกเกมที่4รอบนี้ผมวิ่งแยกมากับเบอร์1นะครับ วิ่งขึ้นมาครับ จังหวะนี้ครับ โชว์เหนือครับ เก็บไปอีก1คนนะครับ ล้มนะครับ ยังไม่ตาย แต่ตะกี้ชุบตัวเองครับ ล้ม2ครับ มีตัวสวนด้านหลัง มันก็ฟื้นมา ผมก็ตายครับ จังหวะนี้ คือตายแบบตายจริงนะ แล้วก็แพ้ไปตามเคยครับ เกมนี้ มาเกมสุดท้ายครับ เล็งสโคปครับแม่นๆ เอาไป1หัวครับ แล้วก็ซ้ำศพไปอีก1คิวครับผม damage ไม่ต่ำกว่าหลักพันครับบอกเลย โอเคก็จบแล้วนะครับคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ
แต่เดี๋ยวจะน่าเบื่อไปเดี๋ยวแถมให้คลิปหนึ่งนะครับ
<laughs>